สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของขายอีกแล้ว แต่ว่าของขายรอบนี้เนี่ย โอ้ น่าถูกใจหลายๆคนอยู่ เพราะเป็นของที่ ต้องบอกเป็นชุด ตู้ EVO นะ น่าจะเป็นอันดับ2 อันดับ3ที่ขอเข้ามานะครับ ช่วงนี้ อันดับแรกคงไม่พ้นหน้ากากไฟนะครับ แต่ว่าก็ เห็นมาไหม ไม่มาไง อ่ะ ตอนมาไม่ซื้อไง ตอนไม่มาก็สมน้ำหน้านะครับบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดมันมาไม่ซื้อไม่เตรียมตังค์ไว้บางคนชอบบอกมาตอนไม่มีตังค์เราควรเตรียมตังค์ไว้น้อง สมมติว่าผมบอกว่าผมมีงบให้หน้ากากไฟ 2,000 เพชรเนาะเตรียมไว้ 2,000 เพชรอย่าไปใช้นะอะไรจะมาก็อย่าไปซื้อนะครับรอหน้ากากไฟมาแล้วค่อยซื้อไม่งั้นถ้าเกิดมันกลับมาน้องไม่มีตังค์เนี่ยจะซวย พอมันมาแล้วไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหม รอมันไปมารอบหน้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะของบางอย่างเนี่ยอาจจะไปแบบ หลักเดือน ของบางอย่างจะหายไปหลักเป็นปีของบางอย่างจะหายไปหลักหลายๆปีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น อยากได้อะไรก็เตรียมเงินไว้ซื้อนะครับจะไม่ต้องมางอแงไปที่มันกลับมาแล้วก็แบบผมเพิ่งเติมไปครับผมไม่มีตังค์อะครับอะไรเงี้ย เบื่อได้ยินจนเบื่อแล้วนะครับ คนเราไม่รู้จักเก็บเงินไว้อะนะแล้วมันจะแบบ มีเงินตลอดได้ไง แต่ถ้าเกิดน้องมีเงินตลอดก็เรื่องของน้องก็ดีนะครับโอเคกิจกรรมนี้นะครับก็ จะมี2เซตนะครับไม่ใช่2ชุดนะ2เซตหลักๆด้วยกันก็คือเซต กีฬาสีแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเซตกางเกงปาโตนั่นเองก็รวมชุดทั้งหมดก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12ชุดอะ คือพร้อมอยากได้ชุดไหนก็ไปเลือกไปเล่นเอาเลยนะครับโดยเวลาที่มารอบนี้เนี่ยมันจะมาในรูปแบบ กาชา <coughs> มีไหม ไม่มี แต่เป็นอะไรคล้ายๆแบบนี้เป็นอะไรคล้ายๆแบบนี้ก็คือเป็นกาชาที่ <coughs> เปิดเข้าไปก็มีโอกาสได้ของเลยแล้วก็มีโอกาสได้โทเค็นนะครับแล้วก็สามารถเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกได้ นี่ก็จะมีของให้แลกนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูดีกว่าว่าราคาแล้วก็ ค่าแลกเนี่ยมันเท่าไหร่บ้างนับการสุ่มเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ1ครั้งก็คือ15เพชรแล้วก็6ครั้งอยู่ที่75เพชรนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าไปดูไปเล็งไว้ก่อนว่าเราอยากได้ตัวไหนนะครับต้องใช้กี่โทเค็นในการแลกจากนั้นก็มากดสุ่มที่6ครั้งไปเรื่อยๆก่อนชึบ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 แล้วพอ ดวงสมมติดวงสวยแล้วกันนะครับโทเค็นใกล้ครบเนี่ยค่อยมากดสุ่มทีละครั้งนะครับมันจะประหยัดกว่าแต่ถ้าเกิดน้องดวงดีนะครับจังหวะที่น้องสุ่มไป ก็จะได้ชุดเลยก็ได้นะครับก็ไม่ต้องไปแลกเนาะ ทีนี้มาดูชุดกันดีกว่านะครับ ทั้ง12ชุดเลย ชุดมันจะเป็นระดับ สีม่วงแล้วก็สีม่วง plus หรือว่าม่วงมีแถบข้างหลังแล้วก็สีส้ม นะครับ เริ่มจากสีม่วงก่อนแล้วกัน ชึบชึบ ไกลหน่อย เก่าด้วยยิ่งเก่ามันยิ่งอยู่ไกล จะเรียงตามสีก่อน แล้วก็ค่อยเรียงตามความใหม่นะครับ นะใกล้ละ เลยละเลยละเลยละ นี่นี่นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ มาดูดีกว่าอันแรกนะครับ White Star Beast ตัว White Star Beast ก็ ราคาถูก สุดเลยนะครับในเซ็ตปาโตตัวนี้ก็อยู่ที่ 40 โทเค็นเท่านั้นนะครับ หน้าตาอาจจะน่ากลัวไปหน่อยนะครับก็เลยราคาถูกดูดิสยอง เนาะ นี่เสื้อกางเกง รองเท้านะครับ อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ Astral Silver Beast นะครับ Astral Silver Beast เนี่ยอยู่ที่ 50 โทเค็นนะครับสำหรับคนดวงสวย ก็น่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกแกงน่ากลัวดูดิ กางเกง รองเท้าไม่ขนด้วยนะครับ ต่อมา แพ็คนี้นะครับ Astral Beast ตัว Astral Beast เนี่ยอยู่ที่ 100 โทเค็นนะครับของผู้ชาย นี่ หัวนี้แอบเท่ขึ้นมาหน่อย เสื้อดูเป็นมนุษย์ต่างดาวนิดนึง กางเกงแล้วก็รองเท้า ของผู้หญิงนะอันนี้น่าเป็นอันที่ชอบที่สุดใช่ไหมก็ไม่แพงนะครับไม่ได้แพงสุดรู้ว่าชอบสุดแต่ก็ไม่ได้แพงสุดอยู่ที่90โทเค็นนะครับนี่คือพัดหัว พัดเสื้อ พัดรองเท้าแล้วก็ที่ชอบเป็นที่สุดก็น่าเป็นพัดกางเกง นะครับบางคนตั้งชื่อน่าเกลียดมากเลยแต่ไม่อยากจะพูดออกอากาศนะครับ นะสำหรับกางเกงปาโตนะ อีก2อันนะครับก็จะเป็นสี purple plus หรือว่าสีม่วงบวก นะม่วงมีลายก็เรียกกันอะไรก็ได้เรียกกันไปเถอะ ก็เป็น2ตัวนี้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่120โทเค็นนะครับ ใน เอฟเฟกต์จะเยอะหน่อย เสื้อ กางเกงรองเท้าแล้วก็อันนี้หมวก ของผู้หญิงจะอยู่ที่110โทเค็นนะครับ ของผม ชุดกางเกงรองเท้าธรรมดา ก็ถ้าชอบก็ไปจัดกันแล้วกัน นะต่อมาอีกอันนึงเซตกีฬาสีอย่างที่บอกไปก็มาพร้อมกันเลยนะครับอยู่ในตู้เดียวกัน เผื่อแบบเรา อยากได้ชุดกีฬาสีชุดหนึ่งปาโตชุดหนึ่งแล้วแบบหมุนๆไปได้ชุดปาโตแล้วก็เอาโทเค็นไปแลกชุดกีฬาสีได้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่ามา2ชุด ในตู้เดียวกันเลย ว่าแต่ชุดมันหยุดน่าจะเลยไป <coughs> เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ย เลยแล้ว ใช้สมาธิในการมองกัน มันจะมี2ตัวที่อยู่ระดับสีนี้นะครับ ทำไมรู้สึกเหมือนเลยไปแล้ววะ หรือยัง เลยแล้ว ฮะ หาไม่เจอไม่เป็นไรให้ไปดูสีอื่นก็ได้วะ ตาไม่ค่อยดีช่วงนี้ มองไม่ค่อยเห็น เฮ้ยเลยไปแล้วแน่นอนแต่ไม่เป็นไร มาดูสีทองกันดีกว่า สีทอง <coughs> นี่นะครับ อันนี้ของผู้ชาย ของสีทองเนี่ย แพ็คราเวนกรีมนะครับราเวนกรีมก็อยู่ที่ 45 โทเค็น นะครับ ถูกๆ แล้วก็ Ember Glow ตัวนี้ก็อยู่ที่ 40 โทเค็นเท่านั้นโอ้ถูกมากๆทั้ง2ตัว ส่วนอีก2ตัวนะครับ 2ตัวนี้ก็จะแพงสุดนะ ของผู้หญิงจะอยู่ที่ 85 โทเค็นนะครับ ทรงผมน่ารัก นี่ก็น่ารัก โปรงก็น่ารักใช่ปะ น่าชอบกระโปรงกันใช่ไหม กับแว่นแล้วก็ทรงผม ได้3ชิ้น ของผู้ชายเนี่ยชอบทรงผมกัน นี่ ของผู้ชายอยู่ที่ 95 โทเค็นนะครับสำหรับอันนี้ ชึบชึบรีวิวแบบเร็วๆ ส่วนอีก2อันเนี่ยจะอยู่ที่ 50 โทเค็นกับ 50 โทเค็นนะครับ แค่สงสัยว่าตามเป็นอะไรมันหาไม่เจอ ขอ ลงไปดูก่อนมัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แถวๆนี้แหละเจอแล้ว โอ้โห ยังไงว่าแล้ว นี่ อันนี้ของผู้ชายนะครับ อันนี้ก็ 50 โทเค็น ชับ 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 นะ ผู้หญิงก็ 50 โทเค็นเช่นเดียวกัน ชับ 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 ของผู้หญิงก็โปรงสวยทุกตัวเลยนะครับ ซื้อไปสะสมได้เนาะ ก็อยากได้อยากโดนก็ 18 ถึง 29 นะครับสำหรับตู้นี้ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบายจ้า